ซิงลิงเอากิ่งไม้มาทำไมน่ะ
ช่วงนี้เห็นพี่ใหญ่ใช้แต่ดาบ วันนี้ระหว่างทางเจอกิ่งไม้อยู่ทั่วเลยนึกถึงตอนเริ่มฝึกวรยุทธ์พี่ใหญ่ใช้กิ่งไม้เป็นอาวุธเพื่อฝึกเป็นเพื่อนข้า ช่วงนี้ยุทธภพไม่สงบ ท่านพ่อเร่งให้เหล่าศิษย์ขยันฝึก ข้าก็ได้เรียนรู้ไปด้วย เลยอยากให้พี่ใหญ่เห็นความคืบหน้า
เอาเลยข้าชอบดูเรื่องสนุกสนุกแถมเป็นหนุ่มงามประลองยุทธกันเอาเลยเอาเลย
พี่ใหญ่
ไม่ต้องหรอกหลิงเอ๋อข้ามือเปล่าก็พอแค่ฝึกประลอง
อืม
มาเถอะ
เฮ้ย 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 ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย ฮะ พี่ใหญ่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่ใหญ่ ขอโทษด้วย ข้าเรียนรู้มาจากเหล่าศิษย์ในสำนัก เมื่อกี้นี้ข้าคุมตัวเองไม่ได้
ไม่เป็นไร แผลแค่นี้เอง
รีบไปทายาเถอะบาดเจ็บไม่ใช่เรื่องเล็กๆข้าดูหน่อย
อันจริงเจ้า ดาวเคลื่อนดาราคล้อยอยู่ไหน
ผู้ฝึกดาวเคลื่อนดาราคล้อยคือเจ้าไม่ใช่เหรอ ผู้ที่ข้าปิดปากเย่หมิง ก็คือเจ้านี่
ตอนหน้าเจ้าแซงทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ แต่ทำไมลับหลังถึงแอบทำเรื่องชั่วร้ายได้นะ ตำราลับซ่อนอยู่ในช่องลับของถ้ำหน้าผา ตอนนี้มันถูกเคลื่อนย้าย ตำราลับก็หายไป คนที่เพิ่งไปถ้ำหน้าผาของข้าก็มีแค่พวกเจ้า
พี่หงเฟย
ชูเย่เจ้าอย่าไป
ไม่เป็นไรข้าจัดการเองอย่าเจอหน้าก็ต่อสู้กันเลย พี่หงเฟยผู้ชายของข้าตรงไปตรงมาเขาไม่เอาตำราลับของท่านไปแน่
หงเฟยนี่เจ้า
เป็นเจ้าจริงด้วย
ปล่อยนางซะ
ข้าให้เวลาเจ้าหนึ่งวัน ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่คืนดาวเคลื่อนดาราคล้อยมา ข้าจะฆ่าคนรักของเจ้าซะ
ลองเจ้าแต่ต้องนางแค่นิดเดียว ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นชิ้น
พี่หงเฟยถ้าเป็นคนดีคงทำร้ายสาวน้อยน่ารักใสซื่ออย่างเขาไม่ลงแน่ใช่ไหม
ก็ทายดู
อะ
ฮะ
ตรงหัว ส่งคุณชายรองกลับไป